ความหลากหลายทางชีวภาพก็คือสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ ถ้าเราจะเรียนรู้ในเรื่องการจัดการที่ดี ต้องเรียนรู้ธรรมชาติ
พื้นที่นาข้าวที่ต้องเสียหายด้วยคุณภาพน้ำของอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ได้เปลี่ยนเป็นบ่อเลี้ยงปลากระพงที่ทำรายได้ให้กับผู้นำซึ่งไม่กลัวการเริ่มต้น
สำเร็จครับในชีวิตจากไม่มีอะไรเลยเนี่ยเมื่อก่อนบ้านก็ไม่มีนะเนี่ยผมมีกระต๊อบหลังนี้เนี่ยบ้านผมอยู่นี่เอง
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้ถูกจดบันทึกทั้งหมด
ตั้งกลุ่มไว้โดย
เพื่อนำมาถ่ายทอดต่อลูกหลาน และเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ สอนให้ลุงสุวรรณเข้าใจคำว่า ขยัน เอื้อเฟื้อ และคำนึงถึงส่วนรวมมากกว่าตนเอง
ก็แนะนำให้ชาวบ้านแถวนี้นะปลูกตะไคร้กัน
การลองผิดลองถูก พร้อมปรับปรุงแก้ไขทุกครั้ง ที่งานอาชีพของตัวเองมีผลเสียหายต่อผู้อื่น
ผมไปที่ไหนผมก็จะศึกษามาตลอดแต่อย่าทำยังไงเลี้ยงปลากระพงไอ้นี้เนี่ยน้ำหนักดี
ทุกวันนี้เมื่อสภาพแวดล้อมของชุมชนเริ่มปรับเปลี่ยนดีขึ้นแล้ว ตัวลุงสุวรรณเองยังคงให้คำปรึกษาแนะนำต่อเพื่อนมิตรสหายที่อยู่รอบชุมชน เหมือนกับการแบ่งปันปลากระพงให้กับผู้อื่นอย่างพอเพียง แล้วที่เหลือจึงเป็นการจำหน่าย นั่นย่อมหมายถึงรายได้ของสมาชิกชุมชนที่พอกพูนขึ้นทุกครัวเรือน ลุงสุวรรณเชื่อมั่นว่าสภาพแวดล้อมดี ชุมชนมีสินค้าและรายได้เพิ่ม เป็นเพราะทุกคนยึดในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สำหรับผมใช้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ต่อยอดภูมิปัญญาพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานราก